อ๋อ
เสียใจด้วยค่ะ
เดี๋ยวเลย
มาเสิร์ฟได้ไหมล่ะ
บ่กล้ากินลิ้นมันเป็น
มักด้วยนี่
บ่ มักจะไอ้แก้วสูตรเด็ดเนาะ
ย่างลิ้นหมูกินกับแจ่วสูตรเด็ดครับมื้อนี้
แก้วสูตรเด็ด
บ่ได้กินโดนละ
บ่ได้กินโดนแล้ว
แม่นเลยว่ะ
รู้สึกว่าสงสัยแซ่บอีหลี ก็แซ่บเคียงหมูอยู่ใกล้เดี๋ยวเอาใส่ไว้ย่างอีก
อันไอ้นายประเทศยังบูเขาเอาอันนี้ยิ่งไปอันเอาตาออกเอาอันนั้นออก แล้วก็ไปห้อยไว้ไหม
แฟนคลับมันโทรมาหาอยู่
แจ่วสูตรพิเศษของเฮา
เริ่มอีกแล้วครับ เป็นการที่บ่น่าเบื่อ แก้วสูตรนี้
สูตรเอียงเพิ่น
โอ้เอาน้ำแข็งเลย
แก้วบลูโคเคครับ
<laughs> ตำพริกสดเนาะ
ห้ามลงผิดครับห้ามลงผิด
ไม่เลยโมเห็นร่างนี้ตอนนี้
นี่นะครับแจ่วที่นิยมกินกับเนื้อย่างสดๆบ่ต้องหมักเนื้อ
บ่ต้องมัก
ชำนาญเดี๋ยวมือ
อะไรนี่พี่จิ๊บ
อยู่ไสก็เฮ็ดบ่คือภาคอีสานครับอยู่ไสก็เฮ็ดบ่คือยัง
แกงกับ
จังหวัดกาฬสินธุ์นี่ หากินยากครับแก้วนี่ แม่นเฮ็ดก็เฮ็ดบ่คือครับทางอื่นเฮ็ดบ่คือ
แจ่วผักหอมเนาะต้องขีบผักหอมเนาะเด้
แม่น
จานนี้เขาต้องกินกับย่างลิ้นนะครับ
แม่น โอ้ยเสียงเด็ก
<laughs> เกือบ
มีเสียง
ถึกน้ำพ่อหรอเพื่อนทำนี่พ่อหรอ
พอแล้วพอแล้วนี่ไหม
ถือว่าแซ่บเนาะนี่ครับลิ้นหมู
ลิ้นหมูครับ
ไอเดียวไอเดียวว่ามันซับซ้อนเนาะ
บ่
เนี่ย
บ่
ไอเดียว
นี่ครับจิ้มกับน้ำจิ้มนี่เฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะไอ้นายยัง เขาไม่ได้เอิ้นเจ้าของไปตอบเขา
ของดูบาดูบาย
ตัวมันซับซ้อนเนาะ
ของดูบาดูบาย
มันซับซ้อนแป๊บเดียวมันออกเลย
ของครับ เอาซิมก่อนเลย
นะ
จัดเลย
ไอเดีย
นี่บ่
ไอเย็ด
งอนคำหน่อยโพด
โอ้ยคำใหญ่เลย
ไอเดียถาม
มันเปลือก
นี่ครับแจ่วผักหอมแซ่บกับย่างเนื้อสด
ไอเดียไอเดียไอเดีย
ไอ้กันมาผี ใส่กิน
ไอเดียไอเดีย
แซ่บมากสุดยอด
ไอเดีย
เฮ้ย
ไอเดีย
เฮ้ยเป็นไง
แค่มันเข่า
โอ้ยหวานที่คัก
งะไอ้ร้อนเขาบัดนี้
แป้งเราถึงแป้งเลย
โอ้นี่ล่ะลิ้น
ลิ้นหมูครับ
อยากจะกวางอีกแล้วนี่
อีกแล้วเดี๋ยวจะอาบน้ำ
ปลายลิ้นต้องพูดซ้อยครับปลายลิ้นนี่
ไอเดียไอเดีย
รู้สึกตากันได้ไหม
มันออก
หยิบพริกน้ำมันแซ่บ
เฮ้ย
เออ
มันมีถีบ
น้ำฮอนด้วย
ไอสัตว์
ตกใจเลย
เอาได้เอา
ซิมน้ำมันที่นี่
เดี๋ยวสิไปอุดรมื้อแลงพฤหัสบ่
มันไม่ไหวไม่ได้
เนี่ยแฟนคลับโทรหาว่า เอ้าบ่รับซ้ำ
อย่างแต่มันบ่ได้ออกง่าย
โอ้
บอกว่าย้ำอยู่กับเมียไม่ต้องโทรหา
ไอ้เดี๋ยวกลับมาวัดไหนบ้าง
บ่ เนี่ย
รถนั่น
อืม
ผมต้องเอาหอมที่มันหินหินเดี๋ยวเพิ่งถ่ายรูปกันเด้อเพิ่น
รถสิออกโอ้ยรถสิออก ทุ่มหนึ่งของวันที่19
เดี๋ยวเพิ่งหั่นอีกแป๊บนึง
อุ้ยหินนี่วะ
หินเนี่ยแบบ
เขาก็สิไป
น้ำนี่หินนี่บ่มันงาม
บ่รู้ดอกครูว่ารับที่18บ่
มันหนาแรง
แม่เป็นมาไป
ทั้งสด
อยู่ก็เป็นแจ้งแล้วเป็นอ่ะ
หินหินแล้วมันแซ่บของหอมผมกินแบบหินหินนะครับ
ไปอ่ะ
มารับที่ 18 แม่นบ่
เนื้อหมูย่างแบบบ่ต้องหมักแล้วก็กินกับน้ำจิ้มแบบ
รับที่ 18แล้วก็มา
น้ำปลาตาหน่อไม้กับผงชูรส
วันที่เขาเสาร์ก็ได้
หุ่นน้องบน
บ่ บักนาวอยู่บ่
บ่
กูหัวยิก
บักนาวบ่มีเนาะสองอย่างนี่
<coughs> ของน้ำใส่มันตัดนี่
เออ
นี่ละซ้ำนี่แหละครับ
มาสิ
เฮ็ดกินตามได้ครับรับรองติดใจ
วันที่ 18ตอนแรกก็ได้เลย
โอ้เรามันที่18
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
เอากลับมายังไม่เท่าเนี่ยมาวันที่ 19
ไปกินซื่อๆมันก็แซ่บแล้วเลี่ยนหมู
นะครับ มาไปช่วง
อันผมไม่ได้อยู่ร้านครับอันผู้หมวด
ไป
แซ่บครับ
พากันมากินเขาวงั้น
ช่วงเดียวกันมาได้ที่เก่าที่มาตอนเสาร์ที่19ก็ได้
ผู้กุ้งไหมครับ
บอกไปเลย
ไปตอนค่ำนี้
ตอนข้ามไปช่วงทุ่ม
ไป
เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บนึงครับกินก่อน
ครับ
ดีและสบายอยู่ห้องอันเนี้ย
โอ้ไป
เนื้อ
เรียกดาว
ไปเราอยู่
ครับย่างสดๆใหม่ๆร้อนๆ
นี่กินอันนี้ มันนี่โอ้สุดยอดเลย
ขอเงินพี่บูดาวชุดนึง
ลิ้นหมูนะครับนี่
แม่
ชุดนี้มันขาด
ยอด
อันนี้เป็นว่ามันนั่นบอลหัว
ลิ้นหมูเคียง
ถ้าเห็นสูตรอื่นเห็นนี่เขาเจ้าพวกอื่นนี่สิมัก
หัวมันอยู่
เขาง่ายแล้วเพชร
เบิดครับมักซอส
มาร์ก
ชุดละ 199นึงเป็นบ่ชุดเสือ 199
หอยซอส ซีอิ๊วขาวจักหน่อยเจ้า
แต่ว่ายังกินกับแก้วมันบ่เข้ากัน
ให้ไป
แม่นอันนี้
ทุกเราต้องกินกับแก้ว
เลย
ดูกับเวทละ 150 บาท
สมเหมือนกัน
แม่นอันนั้นต้องกินแบบ
ก็อยากไปยืนหัวแบบ
แจ่วส้มๆซีฟู้ดแต่ว่าซุมเฮานี่สิ
นะ งาน
มันใกล้ๆง่ายแล้ว
เป็นแจ่วแบบนี้เราต้องย่างสด
แก้วบ้านครับ
ตอนแรกมันก็อยู่หอพรทำมันง่ายออกมานี่
ลองเบิ่งครับถ้าใครอยากสัมผัสแบบบรรยากาศแบบนี้
อีสานแท้ๆ
อยู่หอ
ห้องเท่าใดเขาเจ้า
อีสานแท้นี่
แม่น
มึง
อยากสัมผัสมาเลยอีสานวันอีสานอื่น
ห้องเท่าห้องแล้ว
เดี๋ยวมากินเราก็พี่นายก็แซ่บแล้ว
เอามองที่ไกลเจ้าของจะรับนะแม่มันจะสะดวก
สุดยอดนี่ น้องเห็นหนังหัวหมูแห้งแซ่บนี่
เอาปาดละ
ไป
จัด
หัวหมูนี่
เวลานี้
กันนั่น
ปานะอีกแล้ว
ไหน
แต่ว่าป่านนี้เขาเจ้าก็สิ
อันนี้น้ำตุ่ม
จองไปมั้ง
น้ำบักตุ่ม
น้ำตุ่ม
ต้องเบิ่งต้องให้เอื้อยหาไว้ห้องสิว่าเท่าไหร่
น้ำหมึกตุ้ม
ยังหัวว่าน้ำ
มันจะมีห้องละ 350
คีบแก้วคีบ
หัว
ห้องละ
เพิ่น
น้ำเป็นจุ่มเป็นยังจุ่มเจ้าคือบ่จับหัวคือ
400
นี่นะครับแก้วคีบ
5 ทุ่มเขาปิด5 ทุ่ม
หัวจุ่มเจ้า
อ๋อก็หาไปเลาะเนาะ
แน่
หาเลาะหยัง
พอตีนั่นเลยจ้ะ
เช่าห้องนะแม่เช่าเป็นห้องรูปไม่ต้องเขาตอนนั้นก็ได้นะ
เออ แล้วเรากินจะเอี่ยมดังร้ายดูบ่ดีเออ
อืม อืม เออมา
<laughs>
เดี๋ยวว่าไม่ได้
ชิมน้ำ
ไปเริ่มตั้งแต่ทางออกเป็นบ่พี่
ใส่ก่อนนะอันไหนมันแซ่บ
มัน
นี่
ทางไอ้
ติดมันเลยว่ะ
บ่ติดมันติดมัน
นี่เห็นมันหอ
ทางอยู่ดีท่าเป็นบ่
มันอันนี้มันนี่
เห็นบ่ ไปเริ่มตั้งแต่นะ
นี่ สองเลยฉัน
เห็นบ่
จ้ะ
ไม่มีสระว่ายน้ำทั้งหนาเห็นบ่
ไม่
เบิ่งดีนะ
หีมเท่าไรแห่งมากผมว่า
เสิร์ช
ยัง
เกี่ยวผักมักผักกูแล้ว
เบิ่งก็ได้ เพราะว่าก็จังเคยไปนอนอยู่ตะกี้เคยตอนสอบ
จะไปนอน
อันนี้ท่านครบสูตรอยู่นี่
เต็มรถ
ไปนอนใกล้ๆ
ขาดยังอยู่นี่แก้วรุ่นนี้พอดีแล้วนี่
ใกล้ๆใกล้ๆจะ
ผักอีเลิศ
เออเขามีผักอีเลิศว่ะ
บอกว่าตั้งหนึ่ง
ผักอีเลิศ
อันเด็ก
ว่ะลืม
หูอยู่ว่าตรงนั้นมีร้านเกมหูอยู่หูอยู่
เดี๋ยว อดใจรอเดี๋ยว เบิ่งคลิปต่อไปเดี๋ยวยามเก็บหลังบ้าน
อีเลือดว่ะมีบ่หลังบ้านไปเอาก่อนเนาะ
นี่การอะไรมีเพื่อนเอาไปเก็บมา
ว้า
เดี๋ยวชิมคำนี้ก่อน
เอาว่ะ
เรายังเกิดงามยังเกิดงาม
สุดยอด แต่มีผักอีเลือดมากลับตอนนี้ยำเขาเอง
สุดยอด
เยี่ยม
โอ้เยี่ยม
เอา น้องแอกกำลังอาบน้ำเสร็จ
เอาเก็บผักอีเลือด มันมีไฟเหรอมีไฟไหม
อ๋อนี่แม่แม่นอยู่นี่อยู่ใกล้กำลังปรุงใหม่ๆแล้วพอดีแซ่บ
ผมเก็บผักอีเลือดครับนี่หนึ่ง
เด้
ครับเขาเก็บผักเงียงก่อน
ผักอีเลือด
อีเลือด ภาษากลางเลย
จากรู้กันว่าลืมแล้ววะภาษากลางของเงินอิ่มนี่รู้กัน
ชะพูชะพู
ผักชะพู
สายอีสานถ้าเว้าให้ม่วนก็คุณเลิศ
คุณเลิศครับ
เดี๋ยวกินกับย่างลิ้น
ใบไงครับ
อย่าไปเด็ดเบิดแม่เอาแต่ใบมันแม่
เอาแต่ใบมันนะ
มันยังหน่อยอยู่นี่
แห้งเด็ดแห้งเงินงามนี่รู้มั้นี่
กำลังใหญ่ครับนี่เห็นมันเหี่ยวบ่ล่ะตอนนี้
บ่มีหรอก บ่มีหมกเถิกบ่สิว่านะ
<laughs> พอละ
เดี๋ยวแล้ว
โอ้นี่เด้อเอางามนะ
แห้งเด็ดแห้งโป้งไหมเพื่อนนี่
ผันบ่หดน้ำมาแล้วก็ล่ะ
แล้ว
ไปล้างเอาเด้อไว้นี่ต้องล้างก่อน
ล่างแล้ว นี่ครับ
นี่ถือเอาน้ำถือเอาน้ำ
หากินได้ง่ายครับ
สด
แถวบ้าน เคยเห็นบ่หมัก ผักยัง นั่นลวกให้ผักโอ้ลวกให้ปากมันส่วนนี้
อีหยังโอ้โห โอเคเดี๋ยวชิมตอนกิน
ไม่เห็นแล้ว
แน่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โอ้
ใส่หยังนี่
ใส่เบียบ
แต่ตอนนี้มูเยอะอยู่ด้วย
ใส่เบียบ
บีหยังซื้ออีหอหยัง
เขาต้องโฆษณาให้เขา
อ๋อโอเค
วัตบีครับ
เอาละทีนี้ใส่บีแล้ว
นี่ครับ นี่ครับ
ชิมทีนี้
สีนัวกอเลยบัด
ขอ สูตรผมจะขีบสอง
ห่อผักเลยมึง
เอาพักบอก
นี่เฮ้ย
ไปเนี่ย
เออกินได้
ยอดนี่ใบใหญ่
เฮ็ดไหนกันนะมือเดียวนั่นเฮ็ดไหนกันนะเอาคำแซ่บๆแล้วกัน
ไปเดี๋ยว มันก็
เบิ่ง
เนื้อมันก็ไหลลงมัน
สาวเขาเยอะไปเยอะ
อยู่ไอ้หุ่นเดียว
เฮกยังแว่นผู้เคี้ยวหมากเลย
แล้วแม่ของแม่ก็
ใบเก็บมาสดเมื่อกี้นี่
ไปนะผม
อืม
บ้านเฮาก็เอิ้น
เนี่ย
ผักอีเลิศ
ไม่เลย
คุยคุยกันว่าส่ง
ว่าแบบสภาพพักคุณเลิศ
ตามด้วยน้ำจิ้มขมใส่บีสำเร็จจักหน่อย
ตอนนี้ก็มี มีหลายคนเห็นไอ้ผู้เจ้า
ผักหอมหลายๆ
มันมีสองคน
เอ้าไอ้ว่ะ
ไม่ใช่
โอ้ยน้องแอร์ตัวนี้
ที่จะมาเป็นแฟนนี่
เอา
มาที่นี่
ไปมึงเลยไป
คุยกันโกโดน
คนไหน
เฮียส่งเด้อ
อันที่ว่า
นั่นโอ้ย
อันที่ว่าพี่เจ้าแกละแฟน
แว่นแหนมเมืองนี่ครับ
อันนี้ก็เลย
ของแท้ครับนี่เอา
ไอ้คนแบบนี้
เฮ้ยกับป้อนเลยรุ่นนี้
ข้ออะไรไม่ใช่
ปุ่นแล้ว
ไม่ใช่มันมาโป๊
เป็นไง
อะไรนะ
เอาจะครับมันนะ ปานะมาไหมห้องคนตามไปมึง
นั่นแต่
ผมดำ เดี๋ยวครับอันนี้ขอหยาบมือ
ดูหนาอีตั้ง หนวดเขา
ครบรส
จริงๆหรอก
ตัวไหน ตัวยี่สิบวะ
ตอนนี้โดน
ไม่ว่าไผ
เล่น
อีเจนนั่นเนาะหรือว่าอีขวัญ มึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้เลย วันนี้กูตบบังแต่
อ๋อ
อย่า
นับหนึ่งสองสามหนึ่งสองมึงคุยกับอีใดบอกมา น่ะกูว่าแล้วตัวกูว่าแล้ว เต้น
ตอนว่าท่านจะโค้งไหม
มันก็เข้มขึ้นจักหน่อยว่ะแสดงว่าบีมันเข้มเด่น
เขามากกว่า
โอ้ลืมเขย่า
แว่
ดีแบบมันเข้มขึ้นกว่าเล็กหน่อย
เจ
ใช่อีกเนื้อหมูมันเข้มนึ่ง
บอสิจี้
โอ้ลิ้นหมูอ่ะ
เฮ้ยว่าเลย
ดิ
ครับ
มองไหม
ลาย
บ่
อืม
ดูเรียนเรียนดีหมดดีกัน
เข้มขึ้นกว่าวะ
ไหน
มาแล้วหนึ่งคน
เอาอยู่ปากแตก
เอาน้องแอร์จิ้มให้แล้วน้องแอร์จิ้มบ่เผ็ดเด้อ น้องแอร์เก่งอยู่แล้วจิ้มนิดหน่อยอย่าจิ้มหลาย
ดีโรงเรียนของเราดี
อืม
แล้ว
เออ
ท้องกับสักนี้
อุ้ยเขียววองพร้อมใช้โชว์เขียววองนะ เอา เอ้ยเขียววองกินน้ำร่องหนี
มันเป็นว่าอย่าง
มึงบ่แม่นโอ้ยวองอีหลีที่นี่เดี๋ยวก็ออกเบิดเดี๋ยวก็สวยได้เป็นสาวแล้วที่นี่
ดี
แซ่บบ่
มันอยู่
แซ่บ
อุดรวอเตอร์ ไอ้ไง
เนี่ย
มองเที่ยวไหม
ใช่ใช่
มันเป็นสังคม
น่าน้องแอร์สนใจเลยว่าหมองเที่ยว
มีสไลเดอร์มีอย่างเบิดเลย
บานาน่าบูด
ยิงนี่คือมอง
เพื่อนไทย
บ่รู้
แซ่บ โอ้ยนี่น้องเพื่อน ขนมมอคิด นี่น้องแอร์เอามา เอาแอร์ชิมคนละช่อง
แกะออก
แกะเบิ่งกันนะ
อันนี้เละ
มอคิดมันเป็นขนมเอียง อันนี้แกะแล้ว
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตบอก เดี๋ยวแกะมันก่อน
อุ้ยละลาย
ละลายบ่ลูก
ละลาย
แสดงว่ามันห่อนไปแช่อันไม่มันห่อน
โอ้ยละลายออกจากขนมปังเลย
ละลาย
จิ้มเอาลูก
ชิมมันกันนะน้องแอร์ชิมมันกันนะหวานปะ เดี๋ยวชิมน้ำ
เอาไปซิมยังไงซิมกัน
เอาแต่ช็อกโกแลตอย่างเดียว
เอ้ยกินซอสกันเลย
โอ้ย
เมื่อดีว่ะ
เดี๋ยวพนุชิมมึงเด้อชิม ใช่ปะ เดี๋ยวชิมชิมชิม
โอ้ยซิมมาตายแบบนี้เลย
ช็อกโกแลตเคลือบขนมปังอบ
เนี่ย
ติดมือ
มันสีเทาเหรอ
หวานหอมเลย
ของปันป่วนเลย
นึกว่าอยู่ข้างหลัง
แอร์มากแล้วไหม นี่เราอยู่ข้างหลัง นี่ครับได้แล้วได้ออกมาแล้วโอ้ยมันบอกเคลือบตัวนี้ช็อกโกแลตนี่
แล้ว
มันละลาย
เคลือบนาเดียวตัวนี้
มันละลาย
โอ้ย
กินเดี๋ยว
จับ
ให้มันลองกินก่อน
เอาเอาไงขึ้นมือ
ช็อกโกแลตตีเขียวเลยโอ้เขียวว่างมัน แต่ว่าไม่รู้
แซ่บแซ่บโอ้แหลกหาขนมแซ่บมาติดเทียมแต่ว่า
ไปปิดเขียวจะร้องไห้วือวือออกมาว่านี่โอ้ยเงินสมองอยู่ว่ะ
ตัวกู
หม้อ
ตัวกูเสือมั้ง
แซ่บแซ่บแซ่บขนมอีหยังวะ นอคิดกัน
แสบอยู่
ไม่ผิดจะกินอีหยัง
มันอาบน้ำ
เบิดอ่ะเบิดก่อนหน้า ไอ้หรอกให้ใส่กระตุงไว้อยู่รู้มาอะไร
ปวดหัวนะแบบ
ตาคือยอน ตาคือยอนเนี่ย
อืมตากเตือน
นี่มาชิมลิ้นชิ้นสุดท้ายพอดีนี่
เออบ่หลับบ่นอนเนาะ
แซ่บ
เออเมื่อยครับคุณ
บ่ได้กินอันนี้โดนเลยนี่บ่ได้
นอกไปยัง
เมื่อยไปเช้า
กินน้ำจิ้มนี่โดนเลยนอนนี่
เมื่อ
จิ้มคุโรคิเดะ
พากันมาหมดเลย
ยังไง
เนี่ยพากันมาหมดเลย
ครับสำหรับน้องเขาครับน้องน็อต
ยังใบนะ
โอเคครับ เดี๋ยวมาชิมอย่างลิ้นน้ำกันมื้อนี้
ส่วนเขาเห็นแล้วจะไม่กิน
นอนเดียว
นอนนอนหลับ
นั่นดิที่มียำหมกม่วงอีกอยู่ที่นี่ มีการไปซุปแนวน้ำลายไหลยังไหวก่อน
เอ้ยบ่เห็นนอน
โอ้บ่ให้กินน้ำบ่
ว้ยกินน้ำเนี้ย
กินไหมเนาะ
ครับ คนในเบิ่งนะคนอยู่น้ำลายหวานนะ
ผมไม่จะได้กิน
เอายัง
มันซื้อได้ยินนะ
ปลาดงปลาแดกเนาะ
เป็นยัง
คือเขาหนาเมื่อยเร็ว
เอา
เป็นยังเสียเลย
ใส่กัน
บ่ได้ซีเรียส
เพื่อน
อะไร
ดินดิน
ส่วนเข้าไปใส่วะ ใส่ข้าวคั่วบ่ต้องใส่
เดี๋ยวคนจังมาทาย
ตอนด้วยไอ้กันเลย มันไม่รายการนี่
ครับมื้อนี้ มาโชว์อันนี้น้ำปลาแดกล้วนๆครับปลาแดกต้ม
ป้าดอกกินขึ้นเห็นแต่เผ็ดใช่ปะ
ปรุงเรียบร้อย แต่เมนู
แต่ว่า
อ
เขาคือื
ม
ยำหมกม่วง
น้ำลายไหลจะสัก
ถึงเวลามีการเบิด
ที่ว่าบอลกันไป
โดยเชฟแม่ครัวพี่นายออนทัวร์ครับ
อืม
น้องหมีน้องหมี
ผงนัว ใส่หลาย
มันมี คนคุมตลาดได้แบบ
ยุ่งเหรอ
น้ำปลาเค็ม
นี่ขาดบ่ได้แซ่บแซ่บ
แซ่บแม่นบ่
มมีเด้อพี่น้องมาแถวนี้มันติดจับหมวกนกสิไม่เคลียร์ให้บ่ได้แล้ว
ใช้บ่หลาย
เนี่ยเหรอ
อย่ามันเค็มไหม
เรียบร้อย
โอเคชิมก่อนก็ได้
นี่ไว้เก่งใจ
นี่นะครับ ขันหมักม่วงหรือว่ายำหมักม่วง
ถูกต้อง
หัวแล้ว
แตกแล้ว ตัวแตกแล้วนะพูด
จิ้มไหนเนาะ
ก็บ่ใส่หอม
จับซอไว้
ใส่อยู่
จับซอให้
นี่หอมแดงลงไป
น้ำลายแตก
ว่าปวดตัวเดียวตัวดังพูดลงไงว่าพูดได้
มีกุ้งแห้งนี่ใส่แซ่บคักเด่นเนาะ
เนาะ ถ้ามีกุ้งแห้งยังแซ่บคือหวานอะ
ใส่หอมแดงไหม
ใส่แล้วใส่แล้ว โอ้พริกตัก ส่วนตักพริกนี่
อืมละเอารสจังแซ่บของแท้
คือแนวตำแล้ว
บ่
อืมน้ำลายไหลเห็นซื้อก็ได้
นี่ละคันนี่ละมันคัก
กินกับผักขมเลยได้การเลย
ต้องม่วง
เออ ขึ้นเกี่ยวเข่าเลยเมื่อคืน
กินแต่ม่วงกับของเนาะ
แต่ผมต้องใส่น้ำตาล
แซ่บคือกันแต่อยู่บ้านก็กินดูตำม่วงเขา
พออย่าง
แซ่บอยู่แต่ว่ามันจากม่วงมันจากเหี่ยว
เอายังซะอีก
โอ้เหี่ยวเลยมากว่านี่เลย
พอหรอบ่
เฮ้ยบางเรื่องมันสมปลาแดกบ่พอ
อืมแม่นอยู่
ใส่ปลาแดกอีก
เอาไปแดกแต่นั่นแต่ก้อนนั่นใช่
ขั้นเปิดปลาแดกนี่ละ
อืม
นี่ละมาปลาแดกเนาะ
อืมเหี่ยใส่หอนมือ
อันที่สอง
อืมสดไปสดมากเบิดพอดีเลย
เขาเลี้ยงกันบ่เนี่ย เพื่อผู้ดีเขาได้
พอดีไรเนาะ
อืมพอแล้ว
แซ่บแล้ว
หากินเบียร์มึงเบียร์
สุดยอด
ที่สองกู
อีกคำ
ไปอยู่ไหน
<laughs> เบิดก่อนหวนเฮ็ดบ่ดี
คือว่าไปอยู่แถว
เอาเฮ็ดนี่
คำมุงคำแค้นเองเนี่ย
เอ้าที่สอบอยู่ได้ใกล้จ้ะ
โอ้ย
ระวังตายเลย
จังหวะ
ผมก็ได้ยินหนีเข้าเนาะเสียให้คนไทย
คิดแต่คิดแต่
บ่ถือกันได้
เรียบร้อยครับ
อืม
ม่วง เฮ็ดยามใดก็น้ำลายแตกยามนั้นเมนูนี้
แซ่บอยู่
แซ่บ
หักกันคือหยังโอ้ซื่อ
กรอบมาให้ลูกค้าเดียว ครับเด็กมาหากับแก้ม หัวในขาม
เป็นเรื่องของภาคอีสาน
หัว
อยู่ไหนอยู่ไหน
แก้มกับแก้มไม่ว่าตอนเด็ก
มองเห็นหน้ามีบ่
เอาเมนูใหม่แน่
อืม
บอกมันแซ่บกูมูนะหัวในขาม
ยำจนเช้าบินแล้ว
น้อยวะ อยู่เฮียนเบิดบ่หมอนได้บ่
กัน
โอ้มากว่ะโอ้ หน่อยบดเด้นี่ ตอนนี้ร้านสิแซ่บ
นี่ไหน ผมว่าไหม
โอ้ โอ้ ได้ยำมาเศร้าลืมหยังเบิดเด้นี่แซ่บคักเด้นี่
กระบงแกงสิง
นี่ล่ะเมนูที่แซ่บทุกอย่างนะครับเมนูนี้
เอากลับบ้าน เอาไป
นะครับเด็กมากแล้ว มาแล้วเห็ด ใส่ลงไปหอม โอ้ยเฮีย บ่ได้ครับมีขา อ่ะพอ เออทีมันน่าจะสูบเลยนี่
แม่นี่
โอ้ยดูว่าดีเว้ย
แล้ว
ปิดบ่ต้อง
โอ้ยจะไปไทยนี่สูบยาเลยเฮ้ยตัวเรื่อย
บอก นี่ครับ
คนลาวของแท้
เอ้ย แม่อยู่ที่หลังมีหันจังกดอยู่
สุดยอด นี่ครับชิมในขามขวดแบบไม่ใหม่
แต่ว่าปวดเขียวอยู่
เนี่ยครับในขาม ขวดพอดีฝีมือผมเอง
โอ้โห
เดี๋ยวชิม
จัดนะ ไม่ได้กินหรอกคือ
หอดหอดเดี๋ยวไม่
แซ่เกลือ
โอ้มือพงเลยว่ะเรียบร้อยแล้วมือนี้
ใจอ่อนแน่
เอ็ด
นะ ไง
ไหนมึง
มันแหละ
โอ้โหนี่ม่วงไง
ใส่อีเทนเนอร์
อ้าว
เฮ็ดกระท่อมมันวะ ว่าอ้างเฮ็ดกระท่อมอ้าง พอดีแซ่บ นี่แบบใหม่พอดี
แต่ของนางเพิ่น
ใส่ ท่อสีนะ
นี่
รีเทนเนอร์แบบเป็นท่อสี
ฟังของแท้ยำ โว้แถวอีหลี เยี่ยวจากปากว่า
เดี๋ยวแกปลอม แกปลอมรุด
แก้วคือยังน่ะแก้วได้ขามเลย
แกปลอมรุด
กัดลิ้น
แซ่บมั้งพอดีนะท่านี้บ่ใหม่ครับ
แช่น้ำ
พอดียำเลย
พอดียำไม่เหลี่ยมพอดีมันแซ่บเลย นี่ครับ ครับ
ขึ้นมาขี่เรือ ได้เงี้ยหน่อยอ่ะ ได้เงี้ยหน่อยยังแบบ
เบิร์ดขึ้นที่นี่ยำเราได้สบาย
อมไปเลยไม่กินหรอก
เมนูนี่
คันมาคำว่ามันกินแซ่บอยู่คันคำสม
เมียถูกแรงอะไรเนี่ยมาขาม
จะไม่ต้องอันนี้ อยู่บ่ได้
สุดยอดครับหัวไหนครับ
อย่าไม่
โอ้ย
จังนะ
แต่ผู้เฒ่ายามกินบ่ได้เด้ผู้เฒ่า
แมน
ไปนำจันคุณนะ
แมนอยู่
เพิ่นอมเด้เพิ่นอมเนี่ย
จันคุณน่ะ
อมนอน
เอ้ยยำแต่วอวอไป
ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง
มันกับพ่อแล้วแกงคุณ
เราเคยลอง
พี่เบิ่งแน่สุดท้ายครับ
ยำมากดิ
ก็ยำอยู่
เมาบ่
บ่ได้
บ่เมา
ว่าเป็นยังไง
เป็นหยังคือสีอันเอา
ไอ้ดินซ่าเสือ
ของมันแสบอยู่บ่
ยาสูบไหม
เรา
เคยเอาสูบสี
เราเลยพันมาให้ เอ้ายำแล้วเบิ้งไปยำ
แซ่บครับสุดยอด
หักแตกเลย
บ่อันเคยเอายาสูบสีบ่บัดนี้ยำยำนี่ไหม
เขาจะหอม
ยาสูบสี
เยอะมากบ่
เนี่ยนั่นเดี๋ยวไป เนี่ย
ยังเขียว
แข็งคุ้นแข็งแข็งความเดียว
ฮะ
มันจะมีหมากๆแม่หมากๆ
เออมันมีเหรอมันมีแน่นอนหมากๆแต่ว่าอันจะ
แถวแดง
เออ แล้วก็
แดงครับ
อันย่ำเอายาสูบสีเขียวไหม
นั่นน่ะ
เอาเนี่ยเนี่ยเป็นนังก็ขี่แตกของผู้เฒ่าเนาะคือว่าอันย่ำเอาสูบยาแล้ว
มันเมาเด้ไอ้หมากอะ เมา
เมาบ่
เมา
จับหมาก
หมากเด้อบัดนี้
เฮ้ยอย่าหมากอยู่แต่ว่า
กินหมากแท่งเหล่าแล้วเขาหันเมาเนาะ
ทุ่มคือจังเดือดนี่คือจังโอ้
บ่
คือจังเดือดนี่แหละ
เครื่องเลือดเออสม
ผมอยากอยู่ครับแซ่บ ให้ขามกินน้ำไปก็แซ่บมาก หวยก็เอาหลายแท้
ว่าเอาในเดียวครับ
เนาะ
ในเดียวครับ
หยำมันต้องอมไว้ก่อนค่อย
โอ้ตอนนี้เอาไปเด้อ
แหมข้างกับไต โอ้ ป่งออกช่วงยายเขียวจะอีหยังป่งออกหัวยังอย่างแห้งไรเว้ย โอ้ตาย
เดี๋ยวยังบ่ได้เว้ยโอ้ย
อมไว้ก่อน
เอาละครับลงถ่ายได้ถ่าย
อย่าให้ยำคักแล้วเถอะ
มันก็มีในแฝดที่จังกล้วยเพื่อน ในคำ
แรงแล้วบ้านเฮา ถ้าไม่ได้แฟน
พอก่อนนี่ไงอย่าเสียเลยถ่ายก่อน
เออมีกัน
ครับ
เนี่ย
หยำได้เลย
6 8 9
ต้องบ่ได้กินเนาะ
ถึงแล้วผู้เฒ่าข้าง
ผู้เฒ่ากินแล้ว ว่าไหมเออนี่ละ
เจ้าบุหรี่เนาะ แม่อีกเยอะ
โอ้ยบ่ายเบิ่งซื้อมันห่อนบ่
น้ำใจแบบว่าขวนะจะได้ดังไฟเอง
รู้ปิดยังไงมัน
ฮะ
ปิดยังไง
ปิดไหม
ปล่อยเลยกดสองเทียกดสองเทียให้ไฟมันดับไปเลย มันก็ดับเอง
ต้องหนีบุดูก่อน
ชิมถ่ายในขำเทบ
ลอง
ๆกังว่าน
จะเขียวจะยัง
รสแซ่บ จนเขาบอกให้อย่างไม่กวอกให้เบิ้งคุณแล้ว นี่ครับในเห็นเข้าได้มาจากนี่นี่เป็นขามหวาน หนึ่งมาแล้วหวานครับ เดี๋ยวเสียบให้เบิ้ง ในมันก็ได้ออกมากับอันนี้ละมะขั่วต่อ
เลยมะขาม
กินได้เบิดนะครับ
หวานครับ
โกรับมักสโกรับ
เขาก็ได้
หวานครับขามหวานหนึ่ง เดี๋ยวมาสองในทันทีเลยมาผสมใหม่เดี๋ยวว่ามีคนจับถึกไปที่นี่
บ่กินแล้วพอแล้ว
<laughs>